สวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยแดงมาเลสืบลึกบอลสดนะครับทีเด็ด by แดงมาเลนะครับประจำวันที่10 เมษายนนะครับ ก็วันนี้มีโปรแกรมเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแชมเปี้ยนชิพนะครับหรือทางด้านของลาลีกาวันนี้ผมคัดทางด้านของแชมเปี้ยนชิพมาให้ด้วยกันถึง4คู่นะครับแล้วก็ลาลีกาอีก1คู่นะครับนักลงทุนคนไหนนะครับสนใจเนี่ยที่อยากมาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในกลุ่มของผมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @dmy88 เข้ามานะครับ ก็ในกลุ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบอลตัว VIP นะครับผมหรือว่าบอลสเต็ปหรือว่าบอลสดเนี่ย ก็มีให้ตลอดนะครับผมใครที่เข้ามารับรองนะครับไม่มีเหงาแน่นอน นำทุกท่านลงทุนได้ ทุกวันแน่นอนครับสำหรับใครเนี่ยที่เสียมากกว่าได้ลองเปิดใจมาอยู่ในกลุ่มของผมรับประกันนะครับผมสรุปผลออกมายังไงก็ได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับเพียงแค่ทุกท่านมีวินัยในการ ลงทุนแค่นั้นเองนะครับผม ก็ผมขอขายของแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะขอไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยนะครับวันนี้ก็เป็นทางด้านของแชมเปี้ยนชิพนะครับเบอร์มิงแฮมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้นะครับคู่นี้ เตะกันเวลานะครับ 3 ทุ่มนะครับ เรามาดู rate ราคาคู่นี้ก่อนนะ rate ราคาคู่นี้นะครับมีทั้งหมด3ราคานะครับ ราคาแรกเลยทีมเยือนสโต๊กเนี่ยต่อปอปานะครับส่วนราคาที่2นะครับ ทีมเยือนสโต๊กเนี่ยต่อครึ่งลูกส่วนราคาที่3เนี่ยไม่มีลูกต่อลูกรองนะครับผมตรงนี้นะครับเปิดมาที่เสมอส่วน rate ราคาสูงต่ำนะครับ ราคาแรกก็อยู่ที่2ลูก ควบ2ครึ่งนะครับสูงต่ำราคา2ก็2ลูกนะครับราคาที่3ก็2ลูกครึ่งนะครับ ดูจากเรทราคากันแล้วเราลองมาวิเคราะห์กันดูดีกว่าว่า คู่นี้เนี่ยควรที่จะเลือกไปเชียร์ทางด้านทีมไหนนะครับผมเริ่มที่ตารางคะแนนก่อนเลยนะครับตอนนี้เบอร์มิงแฮมนะครับอยู่ที่16ตารางคะแนนแข่งไปแล้ว40นัดนะครับ ชนะ13เสมอ10แพ้17นะครับทำประตูได้44ประตูนะเสีย51ประตู มีแต้มอยู่ที่49แต้มนะครับส่วนทางด้านของสโต๊กซิตี้นะครับตอนนี้อยู่ที่14ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปแล้ว40นัดเท่ากันนะครับชนะ14เสมอ9แพ้17นะครับตอนนี้มีแต้มอยู่ที่51แต้มนะครับเรามาดูทางด้านของ การพบเจอกันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับ2ทีมนี้พบเจอกัน10นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้าน เบอร์มิงแฮมชนะไปได้5ครั้งนะครับเสมอกันถึง4ครั้งเลยทีเดียวแล้วก็สโต๊กซิตี้เนี่ย สามารถชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคามาแปลกนะให้สโต๊กต่อนะครับเรามาดูทางด้านของเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมกันบ้าง10นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มของพวกเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ฟอร์ม10นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ2แพ้5นะครับซึ่งอัตราการทำเงินเนี่ยอยู่ที่4ครั้งนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านนะครับผม9นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ1แพ้5ครับนัดล่าสุดเลยนะครับชนะทางด้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ไป1-0นะครับ ส่วนทางด้านสโต๊กซิตี้นะครับ10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้4ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบริสตอลแพ้ไป2-1นะครับ ส่วนผลงานการออกไปเยือนของเขานะครับ9นัดหลังสุด ชนะ4เสมอ2แพ้3นะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปถล่มเจ้าบ้านโคเวนที่เนี่ย ที่4-0เลยทีเดียวนะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวส่วนอัตราการทำเงินเนี่ยก็อยู่ที่5ครั้งนะครับ10นัดหลังสุด ก็ดูฟอร์มโดยรวมไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของ ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับตัวผู้เล่นวันนี้นะครับเบอร์มิงแฮมนะเจ็บกันค่อนข้างหลายตัวเลยเจ้าบ้านนะครับทีมไม่ค่อย จะดูดีสักเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของตัวเองนะครับ ส่วนทางด้านของสโต๊กซิตี้นะครับผมมีเจ็บแค่ตัวเดียวเท่านั้นทางด้านมาติยาซาคิดนะครับผมก็มีอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับผม คาดการณ์นะครับต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็น่าจะกลับมาลงเล่นให้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเบอร์มิงแฮมวันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ ทั้งที่สถิติอะไรหลายๆอย่างนะครับภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีกว่านะครับผม ก็เคยเจอกัน10นัดหลังสุดเนี่ยสโต๊กเอาชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดมาที่สโต๊ก ต่อนะครับผม เพราะว่านะ ทางด้านของเบอร์มิงแฮมเนี่ย ตัวผู้เล่นหลักๆนะครับผมก็มีอาการบาดเจ็บกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ราคาก็เลยเปิดมาแบบนี้นะก็ดูจากเรทราคาและภาพรวมเนี่ยคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับที่มีสถิติค่อนข้างที่จะดูดีกว่าพอสมควรเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองเหนือแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาได้ถึง1-0เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้นะตัวเจ็บเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยเบอร์มิงแฮมนะครับ บวกกับทางด้านสโต๊กซิตี้เนี่ย วันนี้ตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะพร้อมกว่าพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ ฟอร์มการออกไปเยือนของเขานะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมชนะมาถึง3นัดเสมอไปแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับก็สโต๊กเป็นทีมทีมหนึ่งเลยที่ออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ วันนี้นะก็ คิดว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับคิดว่าให้กดไปที่สโต๊กดีกว่านะครับเพราะว่านะเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมเนี่ยเจ็บเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่น่าจะไหวบวกกับฟอร์มตอนนี้สโต๊กเนี่ยค่อนข้างที่จะ โหดพอสมควรเลยนะนัดล่าสุดเลยครับ ที่เป็นการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถล่มทางด้านโคเวนที่มาถึง4-0ฉะนั้นวันนี้นะครับผมให้เลือกกด ไปที่สโต๊กนะครับต่อครึ่งลูกนะน้ำแดง 0.80 นะครับ กดไปเลย 30,000 บินนี้ มาต่อเลยครับคู่ที่2วันนี้นะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพกันเช่นเคยนะครับผม คู่นี้นะโคเวนที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านวัตฟอร์ดนะครับ เตะกันเวลา 3 ทุ่มเหมือนคู่แรกเลยนะเรามาดูราคาคู่นี้กันบ้างนะครับผมก็มี3ราคานะครับผมราคาแรกเลยนะเจ้าบ้านโคเวนที่นะครับต่ออยู่ที่ปอปานะครับ ราคาที่2เนี่ย เปิดมาเสมอนะครับส่วนราคาที่3เนี่ย ทางด้านของเจ้าบ้านโคเวนที่ต่อที่ครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาสูงต่ำก็มี3ราคาเช่นกันนะครับผมราคาแรกเลยนะครับอยู่ที่2ควบ2ครึ่งนะครับส่วนราคาที่2นะครับ2ลูกครึ่งนะส่วนราคาสูงที่3นะครับก็อยู่ที่2ลูกนะคู่นี้ ก็ดูเรทราคาไปแล้วนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันบ้างตอนนี้โคเวนที่อยู่ที่9ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมด40นัดชนะ15เสมอ13แพ้12นะครับ ทำประตูได้47ประตูนะเสียถึง41ประตูเลยทีเดียวมีอยู่ที่58แต้มนะครับ ส่วนทางด้านวัตฟอร์ดนะครับผมแข่งไป40เท่ากันนะครับผมชนะ14เสมอ13แพ้13ทำประตูไปได้47เสียไป45นะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่55แต้มนะครับผม เรามาดูทางด้านของการพบเจอกันของทั้ง2ทีมเลยดีกว่านะเจ้าบ้านนะครับเอาชนะไปได้3ครั้งนะครับเสมอ4ครั้งนะส่วนทางด้านวัตฟอร์ดก็เอาชนะไปได้3ครั้งเช่นกันนะครับผมก็คู่นี้นะครับผมกินกันไม่ลงเลยนะนัดล่าสุดเลยนะผมก็โคเวนที่บุกไปชนะมา1-0นะที่เคยเจอกันมานะครับผม ส่วนฟอร์มตอนนี้นะครับผมเจ้าบ้านโคเวนที่10นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ5เสมอ4แพ้เพียงแค่1นัดเท่านั้น ถือว่าเป็นทีมที่ใช้ได้ทีมหนึ่งเลยนะครับผม ส่วนอัตราการทำเงินเนี่ย10นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้6นัดนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ10นัดหลังสุดชนะเพียงแค่3เสมอ4แพ้3นะครับถือว่าเล่นในบ้านยัง ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับโดนสโต๊กถล่มคาบ้านถึง4-0ส่วนทางด้านวัตฟอร์ดเนี่ย10นัดหลังสุดเนี่ยก็โคตรกากเลยนะครับชนะแค่2เสมอ4แพ้4นะครับผมนัดล่าสุดนะครับก็แพ้คาบ้านนะโดน ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับผมถล่ม3-2เลยนะออกสูงเลยนะครับ อ่ะ นัดนี้นะผมก็เล่นไปด้วยนะผมก็กินเต็มเลยนะใส่สูงไปครับ ส่วนผลงานการออกไปเยือนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแย่เลยการออกไปเยือนของเขานะครับ ชนะแค่2ครั้งเท่านั้นเสมอ2แพ้ถึง6นะครับผมเล่นนอกบ้านค่อนข้างแย่เลยทางด้านวัตฟอร์ดนะครับ ก็ดูฟอร์มไปแล้วนะครับทั้ง2ทีมนะครับผมเรามาดูทางด้านของความพร้อมตัวผู้เล่นกันบ้างนะโคเวนที่เนี่ยเจ้าบ้านนะครับตัวเจ็บมีเพียงแค่4ตัวเท่านั้นนะครับผมส่วนทางด้านของวัตฟอร์ดเนี่ยโอ้ตัวเจ็บเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมโดยเฉพาะดานิเอลมาร์คมันนะครับผมก็โดนใบแดงไปนะครับผมตอนนี้ก็ลงสนามไม่ได้นะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะครับ โคเวนที่เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบด้วยนะเล่นในบ้านตัวผู้เล่นก็พร้อมกว่านะครับแถมราคาก็เปิดมาไม่ได้เยอะด้วยนะครับผม อารมณ์ดีแล้วนะคู่นี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะครับผมเมื่อวานเนี่ยผมก็มั่นใจแบบนี้นะผมก็ อ่ะเข้าไป2คู่นะผมตายไปคู่หนึ่งนะเมื่อวานที่ผมเล่นไปนะผมแต่วันนี้นะคู่นี้ผมมั่นใจเลยนะเจ้าบ้านโคเวนที่มาได้กินเต็มแน่นอนนะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับกดไปเลย อ่ะน้ำแดง 0.77 นะครับถึงน้ำจะน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะครับ 30,000 กดไปเลยครับ ตามมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม บอกเลยนะครับถ้าคู่นี้ไม่เข้านะครับผมให้อมขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลยนะผมไม่ว่ากันนะครับผมถ้าเกิดว่าเสียคู่นี้นะผมค่อนข้างมั่นใจเลยให้เป็นคู่ตัวเต็งเลยนะครับ คู่ที่3นะครับตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ อารมณ์ดีครับอารมณ์ดีครับ มั่นใจเลยคืนนี้ยังไงก็ ตัวเต็งผมนะครับผมเข้าไม่ต่ำกว่า5ตัวแน่นอนนะครับผมมาต่อกันเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคู่ที่3นอริชซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของลอตเทอร์แฮมนะครับเรามาดูราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะ ก็นอริชซิตี้นะครับผม ราคาแรกนะครับลืมบอกไปเลยนะมีอยู่ที่3ราคาเหมือนกันนะเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกับ2คู่ที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยว pattern การพูดจะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ราคาแรกอยู่ที่เจ้าบ้านนอริชต่อ1ลูกนะครับผมราคาที่2ก็อยู่ที่เจ้าบ้านนอริชต่อครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาที่3นะครับต่ออยู่ที่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม ก็มี3ราคากันนะคู่นี้นะส่วน rate ราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับสมราคาที่2อยู่ที่2ลูกควบ2ครึ่งนะครับส่วน rate ราคาที่3ก็อยู่ที่2ครึ่งควบ3นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ rate ราคาสูงต่ำนะครับ ก็ดูจากราคาไปแล้วเรามาดูฟอร์มกับตัวผู้เล่น คู่นี้ดีกว่านะว่าทีมไหนเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าต่อ1ลูกเนี่ยถือว่าต่อค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับทางด้านของนอริชซิตี้นะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับผมตารางคะแนนเรามาเริ่มที่การดูตารางคะแนนก่อนนะครับผมนอริชซิตี้นะครับผมตอนนี้อยู่ที่7ของตารางคะแนนแข่งครบแล้ว40นัดนะครับชนะ17เสมอ9แพ้14ทำประตูได้ถึง54ประตูนะครับเสียเพียงแค่42ประตูเท่านั้นแต้มมีอยู่ที่60แต้มนะครับตื้อตื้อ นะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างรอตเทอร์แฮมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่18ของตารางคะแนนนะครับผม แข่งไปแล้ว39นะครับชนะ10เสมอ14แพ้15ทำประตูไปได้44ประตูนะเสียไปถึง52ประตูเลยถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะพอสมควรตอนนี้มีแต้มอยู่ที่44แต้มเท่านั้นนะครับผมเรามาดูฟอร์มของทั้ง2ทีมที่เคยพบเจอกันมาในกว่า10นัดหลังสุดทางด้านนอริชซิตี้เนี่ยเอาชนะ7เสมอ2นะครับผมส่วนทางด้านรอตเทอร์แฮมเนี่ยชนะได้1ครั้งครับส่วนฟอร์มการเล่นของนอริชซิตี้นะครับ10นัดหลังสุดนะครับ ชนะ5เสมอ3แพ้2นะครับนัดล่าสุดเลยนะครับผมบุกไปเจอทางด้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ก็เอาชนะมาได้2-0นะครับอัตราการทำเงินของเขา10นัดหลังสุดนะครับทำเงินไปได้5ครั้งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของเขานะครับ10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้ถึง6นะครับนัดล่าสุดนะครับแพ้คาบ้านเลยแพ้ให้กับทางด้านของเชฟฟิลด์ไป1-0นะครับ ส่วนทางด้านของลอตเตอร์แฮมนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ3แพ้4นะครับนัดล่าสุดนะครับผมเปิดบ้านรับการมาของเวสต์บรอมวิชนะครับก็เอาชนะมาได้3-1นะครับอัตราการทำเงินของเขา10นัดหลังสุดทำเงินไปได้6ครั้งนะครับผมส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านนะครับ10นัดหลังสุดนะครับผมยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับผมเสมอ4แพ้ไปถึง6นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทางด้านของฮัลซิตี้ก็เสมอกันไปที่0-0นะครับถือว่าฟอร์มนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างจะแย่พอสมควรเลย ขออนุญาตพูดไว้นิดนึงนะกันว่าวันนี้ผมทำค่อนข้างหลายคู่เลยทีเดียวนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้นะเดี๋ยวไปคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับก็ดูจากสถิติและภาพรวมต่างๆนะคู่นี้นะครับผมทางด้านตัวผู้เล่นเนี่ยก็ สูสีกันนะครับผมทางด้านของนอริชเจ็บไป4ของทางด้านของลอตเตอร์แฮมเนี่ยเจ็บไปแค่3นะครับแต่ว่าฟอร์มของลอตเตอร์แฮมเนี่ยการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างแย่พอสมควรเลยนะครับผมส่วนด้านนอริชนะครับผมก็ยังถือว่า มีผลงานอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม แต่วันนี้ต้องมาเจอกับทีมท้ายตารางอย่างลอตเตอร์แฮมนะครับคิดว่าไม่น่าจะยากนะเพราะว่าเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควรเลยส่วน rate ราคาเนี่ยก็เปิดมา มีให้เลือก3ราคานะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจสักเท่าไหร่คู่นี้นะครับผมว่าไปสูงได้หรือเปล่าก็คิดว่าน่าจะไปสูงได้ด้วยนะครับเพราะว่า ทางด้านของลอตเตอร์แฮมเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนทางด้านของนอริชซิตี้ก็เป็นทีมที่ทำประตูได้ค่อนข้างดีทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่า rate ราคาเนี่ยเปิดมาสูงเกินนะครับผมแนะนำให้ไปเล่นที่ สูงต่ำดีกว่านะอย่าไปเล่นทางด้านของแฮนดิแคปนะครับผม สูงต่ำคู่นี้เนี่ยก็มีให้เลือกทั้ง3ราคานะครับผม2ลูกครึ่งนะครับผม2ควบ2ครึ่งนะครับผมคิดว่าวันนี้นะไปที่สูง2ลูกครึ่งน่าจะได้นะครับคู่นี้นะครับผมให้กดไปเลยนะครับที่สูง2ลูกครึ่งนะครับน้ำ 0.98 นะครับ 30,000 บาทนะครับผมบินผมเนี่ยต้อง 30,000 เท่านั้นนะครับ คู่ที่4นะครับเบิร์นลี่เปิดบ้านรับการมาของเชฟฟิลด์คู่นี้เตะกันเวลา 2:00 นะครับผมก็มาใน ศึกแชมเปี้ยนชิพคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็คัดกันมา4คู่นะครับถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ add ไลน์เข้าไปรับแนวทางเพิ่มเติมได้นะครับเข้ากลุ่มของผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรับรองพาบวกทุกท่านแน่นอนครับ ก็ถ้าพูดไวไปก็ต้องขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะวันนี้นะมันหลายคู่นะครับผมต้องทำเวลานิดนึงนะครับเพราะธุระผมก็มีนะผมเรามาดูที่ rate ราคาคู่นี้กันก่อนนะครับผมเบอร์ลี่เนี่ยต่ออยู่ที่ปอปานะครับผมราคาแรกส่วนราคาที่2เนี่ยเบอร์ลี่ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับส่วนราคาที่3เนี่ยไม่มีลูกต่อลูกรองนะครับผมเปิดมาที่เสมอนะส่วนสูงต่ำนะครับก็มีอยู่ที่3ราคาเหมือนกันอยู่ที่2ลูกควบ2ครึ่งนะครับผมแล้วก็2ลูกครึ่งนะครับผมแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ก็ rate ราคาก็มีประมาณนี้ครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนกันบ้างนะครับก็ที่1กับที่2เจอกันนะครับคู่นี้ก็เบอร์ลี่เนี่ยอยู่ที่1ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมด39นัดชนะ25เสมอ12แพ้2นะครับผม ก็ทำประตูไปได้ถึง76ประตูเลยทีเดียวเสียเพียงแค่30ประตูเท่านั้นเป็นทีมทีมนึงที่ทำประตูได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เสียประตูค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับทางด้านของ ที่1อย่างเบอร์ลี่นะครับส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์นะครับผมแข่งไปแล้วทั้งหมด39นัดชนะ23เสมอ7แพ้9นะครับก็ทำไปได้ถึง60ประตูเลยทีเดียวนะเสียไป33ประตูนะครับผม ตอนนี้แต้มมาอยู่ที่76แต้มนะครับคู่นี้ค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยนะครับเรามาดูกันเจอกันทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับทั้ง2ทีมเจอกันนะครับ10นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับชนะ4นะครับผมเสมอไป3ครั้งส่วนทางด้านของทีมเยือนเชฟฟิลด์เนี่ยก็เอาชนะไปได้3ครั้งครับคู่นี้กินกันไม่ค่อยลงครับนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันนะครับผมเชฟฟิลด์เนี่ยถล่มเบอร์ลี่ไปถึง5-2เลยทีเดียวนะครับเรามาดูฟอร์มของเบอร์ลี่ตอนนี้กันบ้างครับฟอร์มเบอร์ลี่เจ้าบ้านนะครับ10นัดหลังสุดชนะ6เสมอ3แพ้1ครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะของทางด้านมิดเดิลสโบ2-1นะครับอัตราการทำเงินของเขานะครับ10นัดหลังสุดนะครับทำเงินไปได้ถึง5ครั้งเลยทีเดียวส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ9นัดหลังสุดนะครับชนะ7เสมอ2เล่นในบ้านค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเบอร์ลี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาของซันเดอร์แลนด์ก็เสมอกันไปที่0-0นะครับส่วนนัดหน้าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ10นัดหลังสุดนะชนะ7เสมอ0แพ้3นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาของวีแกนแอตแลนติกนะครับชนะไปได้1-0นะครับ อัตราการทำเงินของเขานะครับ10นัดหลังสุดนะครับทำเงินไปได้ถึง6ครั้งเลยทีเดียวถือว่าเป็นทีมทีมนึงที่ทำกำไรได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับส่วนผลงานการออกไปเยือนของเขานะครับ10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ3แพ้2ครับนัดล่าสุดบุกไปชนะดอริซิตี้1-0นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับการออกไปเยือนนะครับ3นัดล่าสุดแล้วยังไม่แพ้ใครเลยชนะรวดมาเลยถึง3นัดนะครับเอามาดูทางด้านของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับก็เบอร์ลี่นะครับตัวผู้เล่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะพร้อมพอสมควรเลยนะเจ็บเป็นแค่ตัวเดียวเท่านั้นทางด้านของ ดาโกซูลินอฟนะครับผมก็บาดเจ็บที่ขานะครับผมคาดว่าจะกลับมากลางเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับ ส่วนด้านของเชฟฟิลด์เนี่ยเจ็บกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเจ็บถึง5ตัวเลยทีเดียวนะวันนี้นะเบอร์ลี่เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะเล่นในบ้านด้วยนะผมแล้วก็ฟอร์มช่วงนี้ก็กำลังมาดีทั้งคู่เลยนะครับค่อนข้างยากเลยคู่นี้ก็ดูรวมๆนะครับคู่นี้นะทางด้านเบอร์ลี่เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควรเลยนะฟอร์มก็ดีกว่านะทำประตูไปได้ก็เยอะกว่านะเสียประตูก็เสียน้อยกว่าด้วยแถมวันนี้ตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมกว่าพอสมควรนะครับเล่นในบ้านของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเบอร์ลี่ต่อที่ปอปาน้ำอยู่ 0.89 นะครับกับเบอร์ลี่ต่อที่ครึ่งลูกน้ำแดงอยู่ที่ 0.85 นะ ถ้าเกิดว่าชนะลูกเดียวเนี่ยมันก็ได้แค่ครึ่งใช่ไหมปอปาเนี่ยแต่ผมโลภนะผมขอไปที่ เบอร์ลี่ต่อครึ่งลูกน้ำแดงอยู่ที่ 0.85 ดีกว่าชนะลูกหนึ่งก็ได้กินเต็มนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมกดไปเลยนะครับผมเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับทีมต่อนะครับน้ำแดงอยู่ที่ 0.85 นะครับผมรับรองได้กินเต็มแน่นอนนะครับ มาแล้วคู่สุดท้ายนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ยกให้เป็นตัวเต็งเลยนะครับคู่นี้นะคู่นี้ผมขอข้ามไปทางด้านของลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับทางด้านบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านคิโรนานะครับคู่นี้เนี่ยเตะกันเวลา 2:00 เหมือนกับทางด้านของเชฟฟิลด์กับเบอร์ลี่เลยนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้กันบ้างนะครับก็มีด้วยกัน3ราคานะครับราคาแรกเลยเจ้าบ้านบาร์เซโลนาต่อที่ลูกครึ่งนะครับราคาที่2บาร์เซโลนาก็ต่อที่ลูกครึ่งควบ2นะครับส่วนราคาที่3ก็อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ส่วน สูงต่ำคู่นี้นะครับผมราคาแรกเลยนะครับอยู่ที่3ลูกนะราคาที่2อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับส่วนราคาที่3อยู่ที่3ควบ3ลูกครึ่งนะครับก็ดูไปแล้วสำหรับราคาทางด้านของคู่นี้นะครับเราลองมาดู ตารางคะแนนคู่นี้ก่อนนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ที่1ตารางคะแนนนะครับแข่งไปแล้ว27นัดชนะ23เสมอ2แพ้2นะครับยิงไปได้53ประตูนะเสียเพียงแค่9ประตูเท่านั้นตอนนี้มีอยู่ที่71แต้มครับส่วนหน้าของคิโรนานะครับแข่งไปทั้งหมด27นัดนะครับชนะ9เสมอ7แพ้11นะครับผมก็ทำประตูไปได้42ประตูเสียก็เสีย42ประตูเท่ากันเลยนะครับตอนนี้แต้มมาอยู่ที่34แต้มนะครับส่วนผลงานการเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับผมชนะของบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้8ครั้งนะครับเสมอ1ครั้งแพ้1ครั้งนะครับนัดล่าสุดเลยนะครับบุกไป เจอทางด้านของคิโรนาก็ชนะมาได้1-0นะครับเรามาดูฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านบาร์เซโลนากันบ้างบาร์เซโลนา10นัดหลังสุดนะครับชนะ6เสมอ1แพ้3นัดล่าสุดนะครับผมก็แพ้เรอัลมาดริดคาบ้านไปถึง0-4นะครับก็นัดนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นเซียนเนี่ยก็น่าจะตายกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับน่าจะให้บาร์ซ่ากันไปเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าทั้งฤดูกาลนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดยังไม่สามารถเอาชนะบาร์เซโลนาได้เลยนะครับแต่ว่านัดนี้เนี่ยมาถล่มถึง4-0นะครับ เรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านบ้างฟอร์มมาเล่นในบ้าน8นัดหลังสุดชนะ6เสมอ1แพ้1นะครับซึ่งแพ้เรอัลมาดริดไป4-0นั่นเองนะครับ ส่วนฟอร์มของทางด้านคิโรนาครับคิโรนา10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1แพ้5นะครับผมนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอลชนะไปได้2-1นะครับอัตราการทำเงินของเขานะครับ10นัดหลังสุดนะครับทำเงินไปได้5ครั้งนะครับส่วนผลงานการออกไปเล่นนอกบ้านนะครับก็ไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับการออกไปเล่นนอกบ้านเขา10นัดหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้ถึง5ครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับทางด้าน บาเยกาโดบา2-2นะครับก็ดูฟอร์มกันไปแล้วเราลองมาดู line up ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับบาร์เซโลนาวันนี้เปิดมาในระบบ 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยซาบี้เอดันเดสนะครับก็มีตัวเจ็บอยู่ที่4ตัวนะครับทางด้านบาร์เซโลนามีทางด้านของเปดี้เอมเบเล่แฟรงกี้เดยองนะครับผมกับทางด้านของอันเดรคริสเตียนเซนนะครับผมอ๋อแฟรงกี้เดยองเนี่ยไม่ได้ลงเนี่ย ก็ถือว่าขาดกลางดีๆไปตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนานะส่วนทางด้านของคิโรนานะครับวันนี้มาในระบบ 4-1-4-1 นะครับก็ ตัวผู้เล่นเนี่ยก็เจ็บกันไปค่อนข้างหลายตัวเลยเจ็บกันไปถึง5ตัวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ทางด้านของไรเนียเนี่ยก็โดนโทษระงับใบแดงไปก็ว่าวันนี้ไม่ได้ลงสนามนะครับบังคับมาโดยมิเชลนะครับผมก็คิดว่าวันนี้นะครับผมคิโรนาเนี่ยแค่อยากมายันเสมอนะครับแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยยังไงก็เล่นในบ้านของตัวเองอะเปิดมาในระบบเกมรุกอยู่แล้วทุกครั้งนะครับก็ดูฟอร์มโดยรวมนะครับคู่นี้เนี่ยยังไงวันนี้บาร์เซโลนาก็ชนะได้อยู่แล้วนะครับแต่คิดว่าจะชนะขาดหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันอีกทีลูกที่2นะครับผมลูกที่2จะมีหรือเปล่าทางด้านบาร์เซโลนานะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับผมแต่ลูกแรกมีแน่นอนนะครับแต่ว่า rate ราคาเนี่ยเปิดมาที่ลูกครึ่งเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากพอสมควรนะครับแต่ดูจากฟอร์มตอนนี้ครับทางด้านของคิโรนานะครับผม5นัดหลังสุดเลยนะครับก็เสียประตูไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเสียประตูไปถึง9ประตูเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยมากๆเลยนะครับในลีก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้บาร์เซโลนาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับคิดว่าไปได้แน่นอนต่ออยู่ที่ลูกครึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับผมมารอลุ้นที่2ไปเลยนะบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับผมน้ำอยู่ที่ 0.88 นะผมคิดว่าวันนี้ยังไงก็น่าจะมี2ลูกขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับ ก็กดไปเลย 30,000 นะครับบิลนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับทีเด็ด5คู่ by แดงมาเลย10ลึกบอลสดนะครับใครเนี่ยที่อยากเข้าร่วมกลุ่มของผมก็ add มาเลย add ไลน์ dmy88 กันเข้ามานะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะมีกิจกรรมทายผลบอลนะครับผมได้เงินไปลงทุนฟรีๆด้วยนะครับตรงนี้นะ ไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืม add เข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบดูบอลก็ขอให้ดูอย่างมีความสุขส่วนใครเนี่ยที่เป็นนักลงทุนนะครับก็ขอให้ลงทุนอย่างมีสตินะครับผมหรือว่ามาตามผมเนี่ยรับรองนะครับบวกแน่นอนนะครับสวัสดีครับ